แล้วมาดูวิธีการ วันนี้จะมาเสนอวิธีการเช็คหัวเผานะครับ ในรถยนต์เนี่ยครับว่า มันเสียหรือไม่เสียนะครับ หัวเผานี่ก็มีหน้าที่คือ เผา ให้หัวร้อนเวลาเราสตาร์ทเครื่องนะครับ มันจะได้ติดง่ายนะครับ ยิ่งเป็นพวกรุ่นเก่าๆมันต้องเป็น มีเผาหัวสักระยะนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือเรามาเช็คกันนะครับว่าหัวเผาพังหรือเปล่านะครับ เสียไหม โดยการ เอาไอเนี่ยหัวมันเนี่ยจะเป็นบวกนะครับ แต่ถ้าเป็นโคนลงมาเนี่ยเป็นลบ แต่ทั้งหัวเนี่ยเป็นบวก งั้นแล้วก็ นี่ครับจิ้มกับแบตเลยครับ แล้วก็เอาไอ หัวเผา ไอ้ข้าง ลบเนี่ยจิ้มใส่เลยครับ แล้วก็ อีกขั้วหนึ่งก็เป็น ขั้วบวกนะครับ ก็คือสายบวกก็ มาจิ้มนี่เลยครับ แล้วเราก็มาดูครับว่าหัวมันจะร้อนหรือเปล่านะครับ อันนี้คือร้อนครับ ไม่เสียนะครับนี่ วิธีการเช็คหัวเผาง่ายๆนะครับ เนี่ยครับ ก็ทำไม่ยากนะครับ วิธีการเช็คของมันแค่นั้นเองครับ ว่าหัวเผาดีหรือไม่นะครับ